สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy สำหรับเส้นทางรักในวันนี้นะครับผมขอเอาเรื่องราวความรักจากเรื่องมิโกะคนทรงหุ่นเทวะนะครับผมอ่ะอ่ะอ่ะเดี๋ยวก่อนครับผมจะบอกว่าไม่ได้จะพูดถึงตัวฮิเมโกะกับจิคาเนะนะครับผมเออสำหรับใครที่เคยดูอนิเมะเรื่องนี้น่าจะรู้นะครับว่ามันเป็นอนิเมะแนวยูริหรือก็คือแบบว่าตัวเอกเป็นผู้หญิงสองคนที่รักกันซึ่งจิคาเนะกับฮิเมโกะเนี่ยเขาเป็นแบบว่าคู่รักกันแล้วก็มีเรื่องราวที่ใช้คำว่าสมหวังได้ในท้ายที่สุดของอนิเมะสิบสองตอนเนาะผมอะทำเรื่องราวความรักของพวกเขาเป็นคอนเทนต์เกี่ยวกับเรื่องของตัวละครยูริในของอีกช่องหนึ่งนะครับหมูเก่ง Fantasy Girls นะถ้าอยากดูเรื่องความรักของผู้หญิงสองคนนี้ก็ไปดูในช่องนั้นนะครับแต่ว่าช่องนี้ผมก็จะเอาแง่มุมความรักของชายหญิงของตัวละครสองตัวนี้ครับผมนั่นก็คือโซมะกับฮิเมโกะโดยที่ว่าฮิเมโกะเนี่ยดั้งเดิมแล้วเขาคือนางเอกอย่างไม่ต้องสงสัยอยู่แล้วเนาะโอ้โหเป็นผู้หญิงที่แบบว่าบอบบางน่ารักน่าปกป้องมากๆเพราะฉะนั้นแล้วไม่แปลกเลยกับการที่ว่ามีจิคาเนะนะครับผมซึ่งถ้าเป็นภาษาอนิเมะเขาจะใช้คำว่าเป็นยูริสายเมะใช่ไหมเออแล้วทีนี้เนี่ยองค์ประกอบอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือในอนิเมะยูริทั้งหลายนะครับผมมันก็จะต้องมีการพูดถึงตัวละครผู้ชายที่จะเข้ามามีส่วนกับความสัมพันธ์นั้นๆด้วยครับโดยที่ว่าโซมะนะครับผมเป็นผู้ชายที่แบบว่าก็รักฮิเมโกะสุดหัวใจเลยเหมือนกันแต่ทีนี้นะครับแน่นอนครับผมยูริเขาจะร่ายรำกันนะครับผมไอหมอนี่ก็ไปแทรกกลางระหว่างนั้นแต่มันก็มีปรัชญาของเขาอยู่นะครับว่าเขาเองเนี่ยทำเพื่อผู้หญิงที่เขารักได้แม้ว่าผู้หญิงคนนั้นจะเลือกใครก็ตามครับวันนี้ผมมีเรื่องราวสี่ส่วนนะครับผมของโซมะแล้วก็ฮิเมโกะมาพูดคุยให้ฟังเป็นการพูดถึงเรื่องราวความรักของเน้นว่าเป็นทางโซมะกันแล้วกันนะครับแม้ว่าระหว่างเรื่องเนี่ยเราพอจะได้เห็นบ้างว่าฮิเมโกะเองเขาก็ดูเหมือนจะมีใจให้กับโซมะน้องในฐานะเพื่อนที่ก็แบบว่าโตกันมาด้วยกันตั้งแต่เด็กอะไรเงี้ยแล้วความรักของพวกเขาจะเป็นเช่นไรมีรายละเอียดตรงไหนน่าสนใจน่าพูดคุยเราก็ไปฟังคลิปนี้กันได้เลยฮะหัวข้อที่หนึ่งก็ต้องพูดถึงตัวของโองามิโซมะก่อนเนาะในฐานะตัวละครที่อาเรียกพระเอกไปเลยก็แล้วกันนะครับเขาเป็นผู้ชายที่หล่อเหลานะครับแล้วก็เป็นนักเรียนของโรงเรียนโอโตทาจิบานะซึ่งก็เป็นโรงเรียนหลักของอนิเมะเรื่องนี้นะครับโดยที่ว่าโรงเรียนนี้เนี่ย setting ของเนื้อเรื่องก็คือจะให้อยู่แบบแนวชานเมืองของญี่ปุ่นหน่อยนะครับจะไม่ได้อยู่กลางเมืองแบบโตเกียวจ๋าขนาดนั้นแล้วทีนี้เนี่ยโรงเรียนนี้นะครับก็จะมีนักเรียนแบบหญิงชายตามปกติไปและโรงเรียนนี้นะครับก็จะมีดาวฮอตดาวฮิตของโรงเรียนอยู่สองคนนะครับเป็นเจ้าหญิงคนหนึ่งเป็นเจ้าชายคนหนึ่งเจ้าหญิงเนี่ยเขาเชิดชูว่าเป็นคุณฮิเมมิยะจิคาเนะครับผมซึ่งเป็นนางเอกสายเมะของเรื่องนี้นะครับแล้วทีนี้เนี่ยตัวของโองามิโซมะเขาก็จะมีศักดิ์ที่ผู้คนเชิดชูว่าเป็นเจ้าชายของโรงเรียนเลยนะครับถามว่าทำไมจิคาเนะเป็นเจ้าหญิงทำไมโซมะเป็นเจ้าชายได้เป็นเพราะว่าสองคนนี้หนึ่งคือรูปร่างหน้าตาสุดยอดมากนะครับผมสองคือเป็นคนที่มีความ perfect ในแง่ของการทำกิจกรรมของโรงเรียนนะครับผมแน่นอนครับผมหน้าตาดีเรียนเก่งกิจกรรมเลิศมันจะไม่เป็นดาวฮอตก็คงเป็นเรื่องแปลกใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นสองคนนี้ใช้คำว่าพวกเขาเองก็จะมีชื่อเสียงโด่งดังอยู่ในโรงเรียนและสองคนนี้นะครับเขาจะไปหลงรักตัวละครที่เป็น no name ในโรงเรียนอย่างฮิเมโกะไปอะเนาะอ่ะแต่ใดๆก็ตามแล้วด้วยการที่ว่าผู้คนไม่ได้ให้ความสนใจกับฮิเมโกะกันเยอะก็จะมีการมาจิ้นๆกันว่าแบบว่าเนี่ยท่านฮิเมมิยะจิคาเนะแล้วก็ท่านโองามิโซมะเป็นคนที่แบบว่าเหมาะสมกันอย่างยิ่งเลยซึ่งสองคนเนี่ยเขาก็มีกิจกรรมแบบว่าเล่นกีฬากันบ้างอย่างนี้เล่นเทนนิสใช่ไหมแล้วก็ ทำกิจกรรมที่มันเกี่ยวข้องกับเรื่องราวในโรงเรียนแล้วทีนี้เนี่ยมันก็เป็นที่ฮอตฮิตเป็นเรื่องจิ้นๆที่เกิดขึ้นได้ในโรงเรียนแต่สองคนเนี้ยใช้คำว่าสุดท้ายแล้วเขาก็บอกกันตรงๆนะว่าเขาไม่ได้คิดอะไรซึ่งกันและกันอยู่แล้วครับโดยตัวโซมะเองนะครับก็เป็นเด็กที่โตมาแล้วก็มีเพื่อนสมัยเด็กอย่างฮิเมโกะด้วยแล้วทีนี้เนี่ยเขาเองก็จะมีเหตุการณ์ที่บ้านนิดนึงที่ว่าพ่อของเขาเนี่ยทำร้ายร่างกายเขาจนพี่เขาต้องสังหารพ่อเพื่อปกป้องน้องชายแล้วทีนี้ก็เอาน้องชายมาฝากไว้ที่บ้านโองามิซึ่งโซมะในฐานะนักเรียนดีเด่นแล้วก็เป็นเพื่อนสมัยเด็กของฮิเมโกะนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการเข้าหากับฮิเมโกะก็จะไม่ได้มีประเด็นอะไรมากมายและฮิเมโกะเนี่ยเขาก็จะได้ไปรู้จักกับเจ้าหญิงของโรงเรียนอย่างจิคาเนะนะครับว่าเป็นคนที่แบบดูเหมาะกับโซมะคุงมากเลยอ่ะก็เป็นอีกหนึ่งคนเนาะที่ก็คิดกลมกลืนไปกับพวกนักเรียนทั้งหลายซึ่งกว่าโซมะจะคลี่คลายตรงนี้ได้นะครับว่าฮิเมโกะฉันไม่ได้คิดอะไรกับฮิเมมิยะเขานะเออก็จะพยายามจะบอกว่าฉันคิดกับเธอคนเดียวนะจ้าตัวเธอโดยเรื่องราวของมิโกะคนทรงหุ่นเทวะนะครับมันจะว่าด้วยเรื่องของการมีตัวร้ายตัวหนึ่งซึ่งก็คือโอโรจิครับโอโรจิเนี่ยถ้าเกิดว่าใครเคยฟังในตำนานญี่ปุ่นก็คืองูแปดหัวแปดหางใช่ไหมซึ่งอันนี้เป็นฝั่งตัวร้ายที่เขาจะมีหัวทั้งหมดแปดหัวซึ่งหัวแปดหัวนี้ก็จะตีเป็นคนที่มีการมาใช้หัวของโอโรจิหัวละหนึ่งคนก็จะมีศัตรูแปดคนที่เป็นตัวหลักและไอ้แปดตัวเนี้ยจะมาต่อสู้กับมิโกะแห่งสุริยันกับมิโกะแห่งจันทราซึ่งมิโกะแห่งสุริยันก็คือฮิเมโกะและมิโกะแห่งจันทราก็จะเป็นจิคาเนะนะครับโดยที่ว่าฝั่งมิโกะต้องต่อสู้กับโอโรจิแล้วแล้วทีนี้ setting เนื้อเรื่องที่ใช้คำว่าก็ค่อนข้างบีบหัวใจหน่อยก็คือการที่โซมะเนี่ยเขาถูกเลือกให้เป็นโอโรจิก็คือกลายเป็นฝั่งศัตรูกับนางเอกไปซะอย่างนั้นนะครับผมซึ่งการที่คนคนหนึ่งจะถูกเลือกโดยโอโรจิให้เป็นหนึ่งในแปดหัวเนี่ยนะครับรู้สึกว่ามันจะมีเรื่องราวของพลังงานด้านลบแล้วทีนี้พลังโอโรจิจะไปสถิตกับคนคนนั้นพอคนคนนั้นกลายเป็นโอโรจิเสร็จปุ๊บก็จะมีหุ่นรบประจำตัวของเขาที่สามารถใช้ในการที่จะต่อกรกับพวกมิโกะแล้วก็จัดการกับมิโกะลงไปซึ่งแน่นอนว่าศัตรูคู่อาฆาตกันแบบเนี้ยมันก็ต้องมี story การต่อสู้กันซึ่งท้าความให้ตามนี้ก็หมายความว่าตัวโซมะเนี่ยจะกลายเป็นศัตรูกับนางเอกใช่ไหมคำตอบคือไม่ใช่ครับผมคือตอนแรกเนี่ยควบคุมพลังไม่ได้นะครับก็จะมีมุมถูกควบคุมให้ทำร้ายนางเอกบ้างแต่ทีนี้การที่เขารู้แล้วว่าเขามีชะตาที่เป็นโอโรจิไปซะแล้วแล้วนางเอกเป็นมิโกะแห่งสุริยันกับจันทราที่ต้องมาเป็นศัตรูคู่อาฆาตกันเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยพระเอกก็ต้องฝึกฝนในการที่จะควบคุมพลังของตัวเองแล้วก็จะใช้พลังของโอโรจิเพื่อปกป้องนางเอกจากโอโรจิตัวอื่นในความหมายคือด้วยการที่โซมะเขาก็ดูแล้วไม่ได้สมัครใจจะเป็นโอโรจิใช่ไหมเขาก็จะมีมุมว่าฉันจะเป็นศัตรูกับไอ้คนที่ควรจะเป็นพวกเดียวกันซะเลยนะเออซึ่งในเรื่องราวที่มีการดำเนินไปก็จะได้เห็นประมาณนี้อยู่เยอะนะครับโอโรจิจะมีการบุกเข้ามาเพื่อทำร้ายมิโกะแห่งจันทรามิโกะแห่งสุริยันอยู่ก็พอสมควรโดยการบุกมาครั้งไหนก็จะมีโซมะอยู่ข้างๆใช่ไหมแล้วโซมะเองก็จะใช้หุ่นยนต์ของตัวเองในการที่จะต่อสู้กับหุ่นยนต์ของฝั่งศัตรูที่เข้ามาทำร้ายคนที่ฉันรักคนนี้นี่เองโดยที่สุดจริงนะครับก็คือตอนที่โซมะเนี่ยเขาได้เจอกับพี่ชายของเขาเนาะพี่ชายของเขาเนี่ยเขาก็รู้ไงว่าหน้าที่ของโอโรจิคืออะไรซึ่งซึบาสะที่เป็นพี่ชายของโซมะก็พยายามดึงให้โซมะเนี่ยทำในสิ่งที่โอโรจิต้องทำแต่โซมะไม่เอาครับยังไงก็ตามครับพี่ผมจะต้องปกป้องคนที่ผมรักคนนี้ให้จงได้ ซึ่งโซมะก็ทำหน้าที่ในการปกป้องฮิเมโกะได้ตลอดทั้งเรื่องเลยนะเท่าที่ผมมองก็รู้สึกว่าในเรื่องการต่อสู้โซมะค่อนข้างคงเส้นคงวาในเรื่องนี้แต่ทีนี้มันก็จะมีอุปสรรคที่เกิดขึ้นกับตัวโซมะอย่างหนึ่งด้วยครับคือเวลาที่โซมะเป็นโอโรจิแล้วต่อสู้กับโอโรจิด้วยกันเองนะคือโซมะเนี่ยจะโดนคำสาปของโอโรจิเข้าเล่นงานครับผมคือร่างกายจะมีเป็นส่วนเกล็ดสีดำที่ขึ้นมาไอ้เกล็ดเนี่ยถ้ามันลามไปทั่วร่างกายของโซมะเมื่อไหร่โซมะก็คือจะขยับตัวไม่ได้ก็คือเหมือนกับตายทั้งเป็นเลยนั่นเองครับทุกครั้งที่มีการต่อสู้กับโอโรจิด้วยกันเองไปเรื่อยๆโซมะก็ต้องรับคำสาปนี้ไปแต่โซมะหาแคร์ไม่เลยครับผมทำทุกอย่างเพื่อที่จะปกป้องฮิเมโกะโดยตอนท้ายก็เหมือนโซมะเขาก็คิดไปเนาะว่าเอ้ยฉันน่ะต่อสู้เพื่อฮิเมโกะความรู้สึกนี้มันทำให้ฉันแข็งแกร่งแล้วก็ต่อสู้กับพวกโอโรจิด้วยกันเองได้ดีขึ้นนะซึ่งในฐานะบทบาทที่โซมะต่อสู้เพื่อฮิเมโกะคนที่เขารักแบบนี้มันก็เป็นเรื่องราวที่เราเห็นได้ช่วงประมาณสามในสี่ของเนื้อเรื่องกันละกันเนาะแต่ทีนี้นะครับมันก็ต้องมี story พักๆบ้างเออไม่ได้ว่าต่อสู้กันตลอดเลยซึ่งโซมะเนี่ยระหว่างที่อยู่ที่โรงเรียนเขาก็พยายามที่จะคุยกับฮิเมโกะแบบไม่ให้เกิดเป็นข่าวนะครับคือแน่นอนว่าการที่เขาเป็นคนดังแล้วก็มีการไปคุยกับใครสักคนหนึ่งมันก็จะเป็นข่าวได้เนาะเออซึ่งเขาก็หลีกเลี่ยงตรงนั้นแล้วก็คุยกับฮิเมโกะโดยที่อันเนี้ยเขาก็แคร์ความรู้สึกของฮิเมโกะเหมือนกันคือเขาจะไม่ให้ฮิเมโกะเนี่ยต้องอึดอัดใจเพราะว่าก็รู้ไงว่าการที่คุยกับฮิเมโกะแบบนี้อาจจะทำให้ฮิเมโกะโดนเพ่งเล็งจากคนคนอื่นได้เหมือนกันเนาะแล้วทีนี้คนที่อยู่ในสายตาก็จะกลายเป็นจิคาเนะเนี่ยแหละครับที่ว่าตอนที่เกิดเหตุการณ์โอโรจิบุกครั้งแรกตอนนั้นก็คือฮิเมโกะไม่สามารถที่จะนอนที่หอพักได้แล้วเขาก็ไปอยู่บ้านเดียวกับจิคาเนะฮิเมโกะนะครับผมเอาเป็นแบบว่าอนิเมะมีสิบสองตอนใช่ไหมสิบตอนแรกเนี่ยเขายังไม่รู้ความรู้สึกของตัวเองว่าเขาอะรักจิคาเนะแต่ทีนี้เขาก็ดันไปรู้สึกว่าเขาก็รักผู้ชายตามปกติอะไรอย่างนี้แล้วทีนี้เนี่ยการที่เขาอยู่กับจิคาเนะเขาก็มองว่าจิคาเนะเป็นเพื่อนที่ดีเป็นเพื่อนรักอยู่คนหนึ่งนะครับแต่ในทางกลับกันจิคาเนะเขาไม่ได้มองว่าฮิเมโกะเป็นเพื่อนไงเขารักฮิเมโกะในฐานะคนรักจริงๆแต่ทีนี้การที่รู้สึกว่าความรักของตัวเองมันเป็นความรักที่แบบไม่ปกติก็เลยไม่กล้าที่จะบอกฮิเมโกะและไอ้ความรู้สึกตรงนี้มันทำให้จิคาเนะรู้สึกว่าตัวเองต้องผลักดันให้ฮิเมโกะเนี่ยเขาไปมีความรักกับโซมะให้ได้ทั้งๆที่ตัวเองไม่เต็มใจเลยเนาะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการไปเดทอย่างนี้นะครับก็จะมีช่วงที่ว่าฮิเมโกะไปเดทกับโซมะแล้วโซมะเองก็จะแบบมีการแบบให้ของขวัญวันเกิดอะไรพวกนี้นะครับซึ่งตัวเนี้ยมันก็เป็นประเด็นที่ทำให้ความสัมพันธ์ของโซมะกับฮิเมโกะเนี่ยดีขึ้นเรื่อยๆไอ้ความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นเรื่อยๆตรงนี้เนี่ยมันก็ทำให้จิคาเนะยิ่งเจ็บปวดยิ่งเจ็บปวดแต่ว่าก็บอกอะไรไม่ได้แล้วยิ่งเวลาฮิเมโกะแบบต้องทำพิธีกรรมเพื่อที่จะคืนชีพดาบอาเมโนะมุราคุโมะเพื่อที่จะไปต่อสู้กับไอโอโรจิใช่ไหมจิคาเนะเองก็พยายามเจียดเวลาให้นะครับว่าฮิเมโกะเราไม่ได้ยุ่งขนาดนั้นนะเธอมีเวลาเธอก็ไปเที่ยวกับโองามิคุงบ้างอะไรเงี้ยนะครับเออซึ่งก็กลายเป็นว่าเหมือนจิคาเนะพยายามผลักไสฮิเมโกะไปแต่ฮิเมโกะเองก็มีมุมเกรงใจจิคาเนะไปนะครับซึ่งไอเรื่องราวที่มันดำเนินไปเนาะมันก็มีจุดหนึ่งที่กลายเป็นจุดแตกร้าวของจิคาเนะเลยครับคือเป็นช่วงที่ฮิเมโกะกับโซมะไปเที่ยวกันรอบหนึ่งแล้วก็มีช่วงที่โซมะเขาต่อสู้กับโอโรจิแล้วก็รู้สึกถึงพลังที่มันพุ่งพล่านว่าฉันต่อสู้เพื่อเธอแล้วฉันแข็งแกร่งขึ้นในขนาดนี้นะแล้วตอนนั้นนะครับมันเป็นซีนที่ฮิเมโกะกับโซมะจุ๊บกันแล้วจิคาเนะไปเห็นเข้าพอดีซึ่งจิคาเนะที่ไปเห็นก็คือแบบแทบใจสลายเลยใช่ไหมแล้วทีนี้ฮิเมโกะก็กลับมาเล่าความรู้สึกให้ฟังคือตอนที่จูบเสร็จแล้วเนี่ยฮิเมโกะเขาจะรู้สึกว่าเขาเศร้าโศกเสียใจอะไรบางอย่างก็ไม่รู้เป็นความรู้สึกที่บอกไม่ได้แต่ในฐานะโซมะเองนะครับเขากลับคิดว่า อ่าชิบหายแล้วกูไม่น่ารีบเลย <laughs> อะไรเงี้ยนะเออเหมือนกับเราไปเร่งรัดไปจูบผู้หญิงแล้วผู้หญิงแบบร้องไห้แสดงว่าผู้หญิงเขาอึดอัดใจหรือเปล่าโซมะก็แบบค่อนข้างจะแคร์ฮิเมโกะในจุดนี้แต่ฮิเมโกะบอกว่าไม่ใช่ความผิดของโซมะคุงนะไม่ต้องอะไรยังไงเลยเออเพราะว่าฉันแค่ไม่เข้าใจตัวเองเฉยๆซึ่งก็ไม่มีคำตอบที่มันชัดเจนด้วยอ่ะตรงนี้ก็เลยเป็นประเด็นที่ค้างคาของสองคนนี้ไปนะครับแล้วไอ้ตรงเนี้ยมันทำให้จิคาเนะเนี่ยตัดสินใจอะไรบางอย่างได้ว่าเขาจะไปร่วมมือกับโอโรจิเพราะว่ามีประเด็นเรื่องของชาติที่แล้วที่เขาต้องสะสางว่าเขาเคยฆ่าฮิเมโกะด้วยตัวเขาเองแล้วทีนี้ชาตินี้เนี่ยเขาก็เลยต้องทำให้มันกลับด้านอยากจะให้ฮิเมโกะมาสังหารจิคาเนะด้วยตัวเองบ้างซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันจะเป็นแผนของจิคาเนะที่ทำให้จิคาเนะไปอยู่ฝั่งของโอโรจิแล้วจิคาเนะที่ไปอยู่ฝั่งโอโรจิก็คือแบบทำหน้าที่ได้ดีมากนะครับผมกวาดโอโรจิซะเรียบเลยเหลือแค่ตัวเองคนเดียวแล้วฝั่งฮิเมโกะตอนนี้มิโกะสองคนที่ควรจะทำพิธีปลุกดาบอาเมโนะมุราคุโมะด้วยกันดันเหลือแค่คนเดียวมันก็เลยทำให้ฮิเมโกะต้องพยายามหน่อยสุดท้ายก็คือสามารถทำได้สำเร็จแล้วโซมะก็จะมีการมาคุยกับฮิเมโกะว่าถ้าเกิดว่าที่จิคาเนะเขาหักหลังไปอยู่กับฝั่งโอโรจิแล้วไม่รู้ว่าความจริงคืออะไรเนี่ยโซมะจะอาสาต่อสู้ร่วมกับฮิเมโกะโดยที่ว่าจะให้ฮิเมโกะเนี่ยเข้าไปถึงตัวจิคาเนะเพื่อที่จะได้พูดคุยกันนะซึ่งโซมะก็ยอมนะครับผมในการที่จะต่อสู้ร่วมกับฮิเมโกะในจุดนี้โดยในศึกสุดท้ายที่อาเมโนะมุราคุโมะคืนชีพมาแล้วก็ต่อสู้กับโอโรจิที่เป็นเสียนหลักที่ตัวจิคาเนะเขาใช้งานในตอนนั้นนะครับต่อสู้กันเปี้ยงเปี้ยงเปี้ยงปังเปี้ยงปังจนโซมะเนี่ยสามารถที่จะส่งฮิเมโกะให้เข้าไปในส่วนมิติเขตอาคมเฉพาะตัวของจิคาเนะแล้วก็ได้ไปเจอกันแล้วสองคนนั้นก็กลับมาฟาดฟันด้วยการที่ว่าจิคาเนะเนี่ยเขายังไม่บอกความจริงกับฮิเมโกะนะครับและการต่อสู้ที่มันเกิดขึ้นตรงนี้เนี่ยมันก็ดำเนินไปจนถึงจุดที่สองคนนี้เขาเคลียร์ใจกันได้ซึ่งการเคลียร์ใจของฮิเมโกะกับจิคาเนะเนี่ยคือการบอกรักกันแล้วก็บอกให้ใจตรงกันเลยว่าฉันไม่ได้รักเธอแค่แบบเพื่อนแต่ฉันรักเธอในฐานะคนรักจริงๆนะซึ่งในระหว่างเนี้ยโซมะเขาโดนคำสาปของโอโรจิแบบเต็มร้อยไปแล้วการโดนคำสาปเต็มร้อยอย่างเงี้ยก็คือเกล็ดควบคุมทั่วร่างกายทำให้โซมะคือขยับตัวไม่ได้แล้วใช่ไหมแล้วอยู่ๆด้วยการที่ว่ามันเป็นแบบไอ้มิติของโอโรจิเนาะพี่ชายอย่างคุณซึบาสะเนี่ยเขาก็ปรากฏตัวขึ้นมาแล้วก็บอกว่าเป็นไงไอ้น้องชายความรักที่แกอุตส่าห์ทุ่มให้กับผู้หญิงคนนึงสุดท้ายแล้วคำตอบที่ผู้หญิงคนนั้นเลือกมันคืออะไรสุดท้ายแล้วก็ไม่ใช่แกอยู่ดีอ่ะซึ่งตัวเนี้ยโซมะเขาก็จะบอกว่าไม่เป็นไรครับพี่ผมอะยอมทุกอย่างเพื่อที่จะให้ผู้หญิงที่ผมรักนั้นมีความสุขถ้าพี่ว่าผมโง่แล้วก็พี่ก็คงไม่ต่างกันละมั้งอ่ะซึ่งเดนซึบาสะอึ้งไปเลยนะครับว่าเนี่ยพี่เองก็เคยต่อสู้เพื่อปกป้องทำทุกอย่างเพื่อผมยอมเสียสละทุกอย่างเพื่อผมตอนนี้ผมก็ไม่ต่างอะไรจากพี่หรอกถ้าเรามีคนสำคัญคนที่เรารักเราก็พร้อมที่จะสู้เพื่อเขาไม่ใช่หรือไงครับซึ่งตัวนี้นะครับก็เลยทำให้ซึบาสะหมั่นไส้ครับผมหยิบดาบขึ้นมาฟาดเข้าไปที่ตัวของโซมะเออซึ่งผมก็ไม่คิดหรอกว่าไอพี่ชายคนนี้มันจะสังหารน้องที่มันรักนักรักหนาโดยการลงดาบตรงนี้ของซึบาสะก็คือทำให้เกล็ดคำสาปของโอโรจินั้นสลายไปหมดซึ่งพอโซมะได้พลังคืนมาทั้งหมดแล้วตรงนี้เขาก็ปลดปล่อยพลังของอาเมโนะมุราคุโมะที่เขาก็ตรึงเอาไว้ตอนส่งฮิเมโกะเข้าไปหาจิคาเนะใช่ไหมอ่ะและตอนนี้มิโกะทั้งสองได้พลังคืนมาแล้วเขาก็เอาอาเมโนะมุราคุโมะนี้ไปใช้งานเพื่อจัดการกับโอโรจิในท้ายที่สุดส่วนโซมะก็หลุดออกมาจากตรงนั้นแล้วก็ไม่ใช่เป็นโอโรจิอีกต่อไป ซึ่งหลังจากการต่อสู้ของมิโกะกับโอโรจิตรงนี้เสร็จแล้วนะครับเรื่องราวมันจะอธิบายว่าโลกจะถูก reset โดยที่ทุกอย่างจะกลับไปเหมือนเป็น episode หนึ่งแต่ทีนี้เนี่ยในโลกใบนั้นจิคาเนะจะไม่มีตัวตนอยู่ก็คือเหมือนกับว่าจะกลับมาเกิดใหม่ในฐานะมนุษย์คนใดคนหนึ่งบนโลกนี้แล้วก็จะไม่ใช่คนที่ฮิเมโกะรู้จักแต่ทั้งสองคนสัญญากันก่อนที่โลกมันจะถูก reset ตรงนี้ว่าฉันจะตามหาเธอเธอจะตามหาฉันตามหากันให้เจอแล้วก็กลับมารักกันอีกให้ได้เลยนะอ่าซึ่งพอโลกถูก reset ปุ๊บนะครับผมโรงเรียนโอโตทาจิบานะที่ไม่ได้มีโองามิโซมะกับจิคาเนะเป็นคู่จิ้นกันแล้วปุ๊บโซมะก็ยังเป็นดาวฮอตของโรงเรียนได้อยู่ครับไม่มีปัญหาอะไรแต่ทีนี้มันก็จะมีเรื่องที่บ่งบอกได้อยู่ว่าไอ้หนุ่มคนนี้มันก็จริงจังของมันนะแม้ว่าโลกจะถูก reset แล้วความทรงจำสมัยการต่อสู้ของมิโกะกับโอโรจิหายไปหมดแล้วเนี่ยโซมะก็จะมีการนัดฮิเมโกะมาแล้วก็เนี่ยสารภาพรักแบบเป็นเรื่องเป็นราวใช่ไหมซึ่งการสารภาพรักตัวเนี้ยมันก็เป็น feel อนิเมะแบบม.ปลายธรรมดาที่แบบว่าผู้หญิงผู้ชายรักกันนะครับไม่ได้มีเรื่องราวแฟนตาซีอะไรเข้ามาแล้วซึ่งการบอกรักตัวนี้นะครับฮิเมโกะก็ดีใจจังเลยที่โองามิคุงรู้สึกกับฉันแบบนั้นแต่ขอโทษนะฉันอะรู้สึกว่าฉันมีใครบางคนที่กำลังรอฉันอยู่และฉันก็กำลังรอเขาอยู่เช่นกันซึ่งอีการรอกันตรงนี้นะครับฮิเมโกะเขาก็ไม่รู้นะว่าเขารอใครอยู่เพราะว่าความทรงจำมันถูก reset หายไปถูกป่ะซึ่งตัวเนี้ยก็เอาง่ายๆว่าเขาปฏิเสธโซมะไปเป็นที่เรียบร้อยครับผมซึ่งโซมะที่ถูกปฏิเสธก็โอเคไม่เป็นไรถ้าเธอมีคนคนนั้นที่รอเธออยู่ยังไงก็ถ้าได้เจอกันก็คงดีเนาะเออก็หมายความว่าให้กำลังใจส่งท้ายนะครับโดยที่ตัวเองก็ไม่ได้สมหวังณจุดๆนี้ครับซึ่งฮิเมโกะก็จะเอาเรื่องนี้ไปเล่าให้กับเพื่อนสนิทคนหนึ่งฟังชื่อมาโกะนะครับคนนี้ก็มีบทเล็กๆน้อยๆให้เราเห็นว่าเป็นแบบ roommate ของฮิเมโกะใช่ไหมซึ่งพอเอาไปเล่าปุ๊บมาโกะก็จะว่าเลยว่าเธอปฏิเสธเจ้าชายของโรงเรียนแบบนี้ได้อย่างไรนี่ซึ่งฮิเมโกะเขาก็พูดโดยที่มาโกะเขาก็เหมือนรู้อยู่แล้วว่าอืมทำไมฮิเมโกะเหมือนเขารอใครบางคนอยู่แล้วก็จะเรียกคนคนนั้นของฮิเมโกะว่าคนในจินตนาการนะครับเออสุดท้ายแล้วเนี่ยฮิเมโกะก็ยังต้องหาคำตอบต่อไปว่าเขารอใครกันแน่ซึ่งสุดท้ายแล้วก็คือเขาก็ได้ไปเจอกับจิคาเนะณสถานที่แห่งหนึ่งบนโลกนี้ก่อนที่อนิเมะจะตัดจบไปนั่นเองครับซึ่งสุดท้ายแล้วฮิเมโกะกับจิคาเนะเขาก็ได้สมหวังกันอยู่แล้วแหละอันนี้ก็คงไม่ต้องแปลกใจอะไรส่วนโซมะเองนะครับผมจากเนื้อเรื่องทั้งหมดที่เราเห็นมาสิบเอ็ดตอนว่าเขารักฮิเมโกะมากมายแล้วก็พอมีเรื่องการต่อสู้ของโอโรจิกับมิโกะเข้ามาปุ๊บเนี่ยมันก็ทำให้โซมะทำคะแนนได้ค่อนข้างเยอะนะครับผมปกป้องฮิเมโกะสุดฤทธิ์เลยมีการพาไปเดทนู่นเดทนี่แต่พอโลกกลับมาเป็นปกติปุ๊บโซมะเรียกว่าไม่มีที่ยืนในหัวใจฮิเมโกะแม้แต่นิดเดียวเลยครับเออคือแบบสิบเอ็ดตอนที่ผ่านมายังพอแบบได้ใจฮิเมโกะไปบ้างเนาะแต่ว่าพอตอนสิบสองสารภาพรักปุ๊บโดนปฏิเสธปั๊บจบในทันใดเลยนั่นเองครับเออก็ว่าไปตามนั้นนะครับเป็นอย่างไรกันบ้างครับผมเท่าที่ผมเล่าให้ฟังไปท่านผู้ชมที่เคยดูอนิเมะเรื่องนี้มามีความคิดเห็นอะไรยังไงที่อยากมาพูดคุยเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ของโซมะนี้ไหมท่านผู้ชมก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้โอเคสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้นะครับผมถ้าคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดผมก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะถ้าดูคลิปนี้แล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเดี๋ยวมาพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ